ครับมาเจอกันคลิปนี้ผมมีกีตาร์ตัวใหม่นะฮะเป็น ตัวนี้เป็นของคุณอภิวัตรนะฮะจากกทมนะครับ เป็นวันนี้มากีตาร์ไฟฟ้า ให้ดูเลยดีกว่า ผมเห็นแล้วผมยังชอบเลยนะผมพูดตรงว่าผมชอบมากเลยตัวนี้แล้วก็เสียงนี่แบบ โอ้ยโดนใจว่ะ อยากพูดมากนี่ไงฮะ เดี๋ยวขออนุญาตวาง pick ก่อน นี่คือ Fender นะฮะ Fender ตัวนี้เป็น Make in Mexico นะฮะ เป็น Fender Make in Mexico นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ สินค้ามือสองบอกก่อนว่านี่คือสินค้ามือสองนะครับ สภาพนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เป็น สิ่งสิ่งสิ่งนะฮะ single coil สามตัวนะครับ selector ห้าทางนะครับ มี ทุ้มกลางแหลมแล้วก็มี volume นะฮะ ด้านหลังครับ สภาพนี้ผมบอกบอกได้เลยว่าใหม่มาก ใหม่จริงๆ ใหม่จริงๆนะ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ของเพิ่งมาถึงเมื่อตอนประมาณสัก กี่นาทีที่ผ่านมานี่เอง มันโฟกัสที่หน้าผม เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวให้ดูคอด้านหลังนะครับ บังหน้าไว้ เนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็น Made in Mexico แล้วเสียงนี้ โอ้เสียงพุ่งจริงๆเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น กีตาร์โปร่งหรือกีตาร์ไฟฟ้านะฮะ เราก็ ทางผมก็จัดหาให้ได้นะครับ เอาที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนก็ตามนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูนะครับ มาฟังเสียง clean กันก่อนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดีดให้ดูก่อนว่า selector มันมี อ่าปิกอัพมันมีหนึ่ง สอง สามนะฮะ ก็จะมี ล่างสุดก็จะเป็นปิกอัพตัวนี้นะฮะ มันจะมีแก๊กที่หนึ่งแก๊กที่สองแก๊กที่สามแก๊กที่สี่แก๊กที่ห้าแก๊กที่ห้าเอาแก๊กที่ห้าก่อนก็คือบนสุดตัวนี้นะครับ นี่ผมใส่ delay ไปหน่อยนะฮะ ใส่ delay เพิ่มไปนะฮะในเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็มาฟังผสมนะฮะ ระหว่างตัวกลาง กับตัวบนสุดนะฮะ เดี๋ยวมาฟังตัวกลางนะฮะ ขาวสวย ขาวหมวย ขาวสวยหมวยอึม ผสมนะฮะ ระหว่างสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัดคอยไม่ได้นะ บอกก่อนนะ แล้วก็ ตัวล่างสุดนะฮะ ตัวนี้ครับเรียบตัวนี้นะ ทีนี้มาฟังเสียงแตกกันดูนะครับ เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะฮะ เสียงแตกนี้เป็นเสียง overdrive เสียงพุ่ง เสียงพุ่งมากเลย เอาตัวกลางมานะฮะ ตัวบนนะ กีตาร์สีขาวเงี้ย นึกถึงพี่เสกโลโซเลยเนาะ เข้าใจสักครั้ง นะครับนี่ก็คือสินค้ามือสองที่สภาพแบบที่เรียกว่าสภาพ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้กีตาร์มือสองจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยๆอย่างนี้ แล้วก็รับประกันว่าได้รับสินค้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าสินค้านั้นจะราคาเป็นแสนเป็นล้าน ผมก็ไม่โกงนะฮะ ผมไม่โกง บอกเลยว่าผมไม่โกงนะ ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้สอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นกีตาร์ตัวไหน ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ